เป็นแหล่งบ่มเพาะปัญญา แหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน และผลิตทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ ออกไปรับใช้สังคม สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่นอำเภอบ้านด่านลานหอย มีพระพุทธเมธีนาถเป็นพระประจำโรงเรียน โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2518 ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุโขทัย บนเนื้อที่ 57 ไร่ 3 งาน 74.2 ตารางวา ประกอบด้วยอาคารเรียน 4 อาคาร สัญลักษณ์ของโรงเรียนคือรูปทหารยืนเฝ้าประตูเมือง สีประจำโรงเรียนคือ สีแดงขาว ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,295 คน มีข้าราชการครูจำนวน 62 คน พนักงานราชการจำนวน 3 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 19 คน โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา จัดรูปแบบการบริหารงานเป็น 6 ฝ่าย ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวปิยมาศแซ่โค และรองผู้อำนวยการโรงเรียน 3 ท่าน ได้แก่ รองผู้อำนวยการ สุโขทัยสั่งสอน รับผิดชอบฝ่ายอำนวยการ และฝ่ายบริหารวิชาการ รองผู้อำนวยการสุเปรมปีเสนงาม รับผิดชอบฝ่ายบริหารงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานบุคคล รองผู้อำนวยการลัทธนันสุนันทวนิชรับผิดชอบฝ่ายบริหารทั่วไป และฝ่ายกิจการนักเรียน และมีหัวหน้างาน 6 ฝ่าย ได้แก่ นางภัทรานิษฐ์ธนสัญชัย หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ นางณัชชารักวรรณา หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ นางสิริวรรณทัพไทย หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายวิโรจน์ก้อนเกต หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นางนุจรินทร์เรืองเดช หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นางดารณีทันเจริญ หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน โมเดลในการพัฒนาโรงเรียน ลานหอย 5G โมเดล Good Student ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูล สามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความเป็นพลโลก มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต และค้นพบความสนใจของตนเองในการประกอบอาชีพและศึกษาต่อในอนาคต Good Teachers ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตรงตามความต้องการ และตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ Good School โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่มีมาตรฐาน มีข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง สามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว มีการพัฒนาหลักสูตรที่ตรงความต้องการ มีการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน Good Environment โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนรู้ มีมาตรการความปลอดภัย ทั้งร่างกายและจิตใจ ป้องกันโรคติดต่อ โรคอุบัติใหม่ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ Good Team and Network มีการระดมความร่วมมือในการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้การกระจายอำนาจสู่กลุ่มงานในการร่วมมือกันบริหารจัดการ จากการบริหารอย่างเป็นระบบ ด้วยรูปแบบการขับเคลื่อน การบริหารจัดการศึกษา ลานหอย 5G โมเดล ส่งผลให้โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา ผ่านการประเมินรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในโครงการ โรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับ OBEC QA ประจำปีพุทธศักราช 2566 การจัดแผนการเรียนของโรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แผนทั่วไป มี 22 ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มี 18 ห้องเรียน 8 แผนการเรียน คือ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา แผนการเรียนศิลป์สังคม แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนการเรียนพละศึกษา แผนการเรียนเกษตรอุตสาหกรรม แผนการเรียนศิลปะดนตรี และแผนการเรียนศิลป์ทั่วไป โรงเรียนได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ความชำนาญในวิชาชีพ เช่น การทำผลงานวิชาการ สนับสนุนด้านการศึกษาต่อ การศึกษาดูงาน และนำความรู้มาพัฒนาคุณภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยพัฒนาทักษะวิชาการ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน ส่งเสริมความสามารถเพื่อการแข่งขันทักษะวิชาการ และเรียนรู้ที่จะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของชุมชนของตนเอง ด้วยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ทำให้โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา ได้รับรางวัล และสร้างผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการศึกษาที่ดีและมีคุณภาพ ดังผลงานและรางวัลดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา พุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ได้รับรางวัลนักประชาสัมพันธ์ระดับดี ด้านการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และความเคลื่อนไหวกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศ ประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด รางวัลชมเชย ประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศณวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา SDG Model รู้เขารู้เรา สู่การพัฒนาระบบนิเทศภายในอย่างยั่งยืน ที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ภาคเหนือ จังหวัดน่าน ได้รับรางวัลเหรียญทอง 6 รายการ เหรียญเงิน 3 รายการ และเหรียญทองแดง 2 รายการ รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย รางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากล ที่ได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ OBEC QA ของปีพุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ผลของการดำเนินงาน การพัฒนาการศึกษาตามโมเดลในการพัฒนาโรงเรียน ลานหอย 5G โมเดล และรางวัลที่ได้รับทำให้สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชนและผู้ปกครอง ที่จะนำบุตรหลานเข้ารับการศึกษา ยังโรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยาแห่งนี้ ทุกความสำเร็จของโรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การสนับสนุนจากเครือข่ายการศึกษา พร้อมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา มีความมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับส่วนรวม และพร้อมที่จะก้าวสู่สากลอย่างเต็มศักยภาพ พัฒนาเยาวชน สู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขต่อไป